ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดปากน้ำหลวงพ่อสด วังพระบรมสารีริกธาตุ
เลย นี่ข้างบน วันนี้มาทำบุญที่วัดปากน้ำ
หลวง พระพุทธธรรมกายเทพมงคล วัดปากน้ำ องค์ใหญ่มาก
นี่ใส่เป็น
บรรยากาศ จะทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ วันนี้เรามาทำบุญเนื่องในวันปีใหม่
ศักราชให้พอดีเลยอุ้ยใส่สูงสวยเลย
ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก Happy New Year วันนี้มาทำบุญ ถวายสังฆทาน ถวายธูปเทียนทอง
F Y I, I think we kind of need to get to the restaurant at eight P M.
อนุโมทนาบุญค่ะช่อง Nui Gril Channel
อนุโมทนาบุญ วัดปากน้ำ
เดินไปเดินไปวัดปากน้ำเดินไปเขา
วัดปากน้ำภาษีเจริญ นี่ค่ะ เนี่ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ พระอุโบสถเนี่ย
อืม ไป เราลงทีกัน
มุมนี้ดีกว่า มุมนี้สวยมาก วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดปากน้ำต้นอะไรนี่นี่
ออกแล้วแปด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 ออกแล้ว เหลือสี่คันหน้าของพระ ใส่เสื้อ
สาธุ ยิ้มเลย
พระพุทธ พระพุทธธรรมกายเทพมงคล
คนดูเยอะ
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด follow กดติดตามให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะ ดูนี่ดูนี่บรรยากาศ บรรยากาศ มุมสูงใหญ่มาก สูงใหญ่มาก
มาทำบุญที่วัดปากน้ำ
สาธุสาธุสาธุ
ภาษีเจริญ
วัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อสด องค์ใหญ่มาก
พระพุทธ ธรรมกายเทพมงคล
บรรยากาศร่มรื่น
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ร่มเย็น ถ่ายมุมนี้ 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 มุมนี้ไหมมุมนี้ก็สวยงามใหญ่มาก วัดปากน้ำ จะไปดู สารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบน ถ่าย
จะไม่เอา อืม
ไปถ่ายตรงนู้นมาก็เลยไปยืนถ่าย
ไม่ทำยังไง สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ช่อง Nui Gril Channel นะคะ
ไป อ่ะไป
พระพุทธรูป
อ่ะ
พระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่สูงถึง หกสิบเก้า เมตร เท่ากับตึก ยี่สิบ ชั้น สูง หกสิบเก้า เมตร สูงเท่าตึก ยี่สิบ ชั้นเลย พระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่
อ่าน
นั่นแหละพูดไป
มีนักท่องเที่ยวเยอะ
อ๋อมีเอกลักษณ์
มีนักท่องเที่ยวเยอะ
อ่านไว้นิ่งๆทั้งนั้นแล้วอ่านไปนี่เออพูดไป
นี่แหละ
พูดไป
มีเอกลักษณ์เกศดอกบัวตูม และสร้างตามนิมิตของหลวงพ่อสด ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
เออ ตั้งตรง
สร้างจากทองแดงบริสุทธิ์ สร้างจากทองแดงบริสุทธิ์เลย
เออตรงนี้ตรงไหนหรือว่าอ่านประวัติไป อ่ะสิบนาทียัง
ได้แล้วให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุ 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 เนื่องในวันปีใหม่ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรง โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม Nui Gril Channel สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุสาธ
สวัสดีจ้า
ุ
ลงไลฟ์แล้วสวัสดีจ้า